กอใดขายถูก
ๆ ราคากอละเท่าไหร่
กอละ 600 แม่ เอ้า ส่ำกันหมดจ้ะ ส่ำกันหมด
เบิ่งอยู่ในคลิปคือว่า 500 หนึ่ง
500 ก็มี
ฮะ
500 ก็มี
350 หนึ่งเด้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องทิดยาวบ่าวอีสานมื้อนี้พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนข่าสุดลูกหูลูกตา งามงามงามครับ ข่าเป็นข่าใหญ่ พันธุ์อิหยังบุ เดี๋ยวทิดยาวสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งกันครับผม สวนนี้อยู่บ้านห้วยโจด ตำบลโนนขมิ้น ไปเบิ่งกัน เอาสิเหมาเป็นกอ
2 เมตรอยู่เด้เนาะ
สองกว่าพุ่นละ
2 เมตรยี่
อันนี้ข่าพันธุ์หยังครับเนี่ย
อันนี้เกษตรแดงใหญ่จ้ะ
เกษตรแดงเนี่ย มันมีสองพันธุ์ พันธุ์หนึ่งอิหยังก่อ
สายพันธุ์ด่างยักษ์น่ะ มันทันได้แก่อยู่หน้าบ้านน่ะ
แก่บ่แก่ปลูกบ่ได้ซั่น
ถามว่าปลูกได้บ่ก็ปลูกได้ แต่ว่าส่วนหลายลูกค้าสั่งออนไลน์ บัดนี้เฮาย้านมันซ้ำหลาย เฮาก็เลยทันส่ง
ออนไลน์
แม่น
แดด มันแดด
ออนไลน์ ออนไลน์
แม่น ย้านลูกค้าบ่ไปปลูกบ่ยัง
ได้คุ้มไว้
แผนกกล
เนี่ย คันถ้าเป็นเกษตรแดงเนี่ย เนี่ย คันกอจังซั่นมันก็ปลูกได้หลาย
เกษตรแดงใหญ่
ข้างๆ พุ่นละ ปลูกไล่กัน ขุดนำคู่มื้อมันเลยวาง มันเลยวาง
อันนี้ฮอยขุดออกกันบ่ครับ
ฮอยขุดออกแล้วถมไว้
บัดนี้ปลูกซ้ำบ่บัดนี้
ปลูกหม่องเก่านี่ล่ะ
อันด่างนี่สิได้นำบ่นี่
ด่างนี่
พอได้ไปสืบแนว
พอได้ไปสืบแนวมันบ่ อันที่ใส่ถุงดำไว้ เอาเป็นหลุมเอาเป็น ที่เพิ่นใส่ถุงดำไว้
มันคือกันกับข่าเหลืองบ่อันด่าง
บ่ บ่ ยักษ์นี่คุณสมบัติดอกใหญ่ ดอกเป็นก้อนใหญ่ๆ
ขายหน่อคือกันนี่บ่ คือขาย
หน่อก็ขายได้ แต่ว่ามัน ถ้าขายพันธุ์มันยังบ่มีให้เพิ่นแหม มันบ่มีขายหม่องอื่นแหม มีแต่ของเฮานะ
ทางเลือกสำหรับผู้มัก
แม่นแม่น
อาเทียนมาแรง
แม่ยายเอาหลายอยู่บ่แม่ยาย
โอ้ย มาส้มแหม่
ฮะ
ลูกสาวชวนมา มานำลูกสาวแม่
อันเนี้ย อันแต่ลูกสาวสิเอาหลาย
บ่รู้มัน เดี๋ยวเท่าไหร่ก็
ได้ยินว่าอันคือว่าสามกอ
อันสามกอที่ไปปลูกหั่นนะ สามหลุมที่สิไปปลูกหั่นนะ
สามหลุม
เอาไปซิมแหม
เอาไปซิม โอ้
โอ้ย เป็นนั่ง
เจ้ากอใดเฮาบัดนี้ กอใดขายถูก
ๆ กอป้านี่ส่ำกันหมด
ราคา
กอเท่าใดล่ะเนี่ย
ราคากอละเท่าใด
กอละ 600 แม่ เอ้า ส่ำกันหมดจ้ะ ส่ำกันหมด
เบิ่งอยู่ในคลิปคือว่า 500 หนึ่ง
500 ก็มี
ฮะ
500 ก็มี
350 หนึ่งเด้
250 ก็มี
โอ้ แล้วแต่ แม่น แล้วแต่กอมัน
แม่น คันจังสิ 250 นี่ ปลูกได้ 10 ขึ้น
นี่ละ
แต่ความใหญ่น้อยแม่จ้ะ เฮาบ่ขายเกินเพิ่นดอก ก็ขายส่ำกับเพิ่นน่ะ แต่ว่าถ้าปลูกได้ 40 ขึ้นก็ 600
มันได้ 40 อีหลีบ่ล่ะ
ได้ ได้ ได้
ต้นอันกอรุ่นนี้เท่าใดเนี่ย
กอรุ่นนี้ก็ และอันรุ่นนี้ก็สิอยู่ประมาณ 350 เนี่ย สำหรับผู้เพิ่นบ่ปลูก
มัดมันไว้
มันสูงมันล่มนะ
แบ่ง คันถ้าบ่ปลูกไว้จังซี่มันสิตากออกก็
ผูกไว้เห็นบ่บัดนี้
ปลูกไว้บ่ให้มันตากออกตัว โอ้ย จังว่าก็สิขายเห็ดนี่ ต้นยังกำลังใหญ่
จ้า แม่ยายบ่ทันขายเดี๋ยวมัน เพราะว่ามันทันเกิด
บ่ เจ้าสิเอาจักกอ ผู้มาจากบ้านคือ
เสียจักกอ
ข้อยอยากได้จักสองกอ
ข้อยเอากอเดียว
กอน้อยหรือกอใหญ่
กอน้อย
น้อยส่ำใด
ฮะ
น้อยส่ำใด
ไปปลูก เอาไปปลูก
ข้อยสิเอาไปปลูก ข้อยต้นทุนข้อยน้อยแหม
นี่ล่ะ คันจังซั่นเฮาเอาแล้วนี่ล่ะ สร้างได้เซาฮ่ม ผู้มาก็สิบ่เมื่อย
ก็แล้วแต่ แต่ว่าได้หลาย จ้า ราคาถูก
ได้หลายแน่นอน รับประกัน
เทิงเติมเทิงแถมเนี่ย
รับประกัน รับประกัน 40 ขึ้น เนี่ย 40 ขึ้นอยู่
กอนี้เท่าใดเนี่ย
ซ้ำ 600 เพิ่นกัน
500 บ่ได้บ่
500 มันต้องน้อยกว่านั้นจ้ะ คัน 40 ขึ้นน่ะแม่นแล้ว นั่น 40 ขึ้นน่ะ เขาแยกให้เลย เพราะว่ามารถเก๋งนี่ต้องแยกให้อยู่แล้ว
คันคือกอนั้นได้จักบาท
ที่แรกว่าสิโทรสั่ง
อย่าโทร เพราะมันบวบแดด
ฮะ
นี่โซนค่าวะ นี่โซนค่า
อันใดก่อน
มันถึงไหน
อันนี้หาได้อยู่ดอก
มันคือต่างกัน 5 กับ 6 นะ
ไม่เป็นไร เอาในที่สบายใจ มีช้อยให้เลือกไง
อันใดห้า อันใดหก
เลือกให้ลูกค้า
อันนี้ห้า อันนั้นหกบ่ อันนี้เราก็แต่งต้นออกคือกันนี่
แม่น แต่ว่าบ่มีการสับหน่อดอก บ่มีแผล คนมามันสิงามๆเลย
บ่ได้สับหน่อขาย
มันมีแผล มันขยายบ่ได้บ่
มันก็บ่สวยไง
ไปเอาก็ได้ก่อน
มันหน่อบ่หลายหน่อ มันเป็นชุด เนี่ย ชุดนี่มันกำลังขึ้นซ้ำนี่ ชุดหนึ่งกำลัง
แล้วมันก็สิมีน้อง
มัน
ออกเป็นชุด
กอนี้เราสิเอาเท่าไหร่ก่อน
500
500
กอนั้น 600 ยายสิเอากอใดคะ
แต่ว่าคันแม่ยายย่างเลือกเลยจ้ะ 600 เลือกเอาเต็มที่เลย
กอนั้นก็ยัง
ใส่หน่อยนานแพร่ ใส่หลายแพร่เร็ว
นี่เพิ่นก็บ่
แพร่เร็ว เขาก็ได้ขยายเร็ว
แต่ว่านักปลูกข่าบ่ใส่หลาย สาเหตุที่บ่ใส่หลาย ข้อยบ่มักใส่หลาย
อันนี้เอามาใส่หลุมเก่าบ่บัดนี้
แม่น ใส่หลุมเก่านี่แหละ ว่าสิเอายักษ์มาใส่ เพราะเจ้าของกำลังเริ่มมีพันธุ์
อันไหนยักษ์นะ อัน
อะด่างยักษ์
โอ้ อันนี้บ่ อันต้นนี้บ่ หัวตะปง ด่างยักษ์ติ ปงหน่อได้ปงหน่อหนึ่ง
จุ่มตา น้ำขึ้นไกล มาจุ่มได้
ไฟน้ำมันต้องขี้ดินไหม
มันจะได้นอน
กอได้อีกจ้ะ
คัน 1,000 ก็กอนั่นแหล้ว
เราอยากได้อันนั้น คนละพัน
แล้วบอกใหญ่ได้คือกับตั๊กแตน
มันบ่แม่นเว้าเจ้า
เพิ่นกำลังคิด
เอากอนั่นซะตา เอากอนั่น
คือจังไปเอากันมันยังดอก
ไปแก้เสียกให้ออกได้พอ
กอนี้ 500 สิได้ซ้ำของแม่ยายบ่น้อเนี่ยเนาะ
อยากมันใหญ่
ต้มกันนั่นแหละ
อันนี้ 600 สิเอา
อันนี้อยู่
มานำกัน
อันนี้อยู่โน่น
โอ้ มาแบบบ่ได้นัดหมาย กอนี่ล่ะ เดี๋ยวแม่ยายหนีแล้วเราก็สิลดให้เฮาดอก <laughs> หนองบัวดินงาม
ดินงามงาม
ไปแล้วของแม่ยาย อันนี้ลวกได้ป่นกบเนาะแม่ยายเนาะ
จ้ะ
มาหยังมื้อนี้
มาเบิ่งอีแม่ซื้อข่า
<laughs> ต่อไปนี้เราจะเป็นคนมีค่าแล้วนะ
คนมีค่าเพราะมาซื้อข่า
แผนกก่น ได้รายวันหรือได้อันเป็นเหง้าละ
บ่ นี่ขึ้นมานั่นซื่
อ มาซ่อยลาว
มาซ่อยลาวซื่
อ อันนี้ไปส่งขึ้นรถขึ้นลาให้เรียบร้อย ถ้ามาเอากับสวนสิได้ดีกว่าเฮาสั่งทางเน็ต
แม่น เอาดีกว่า สดๆ พร้อม
เลือกกอเอาโลด
อันเน็ตนี่มัน
อันนี้สิเอาไปกับป่นมื้อแลง
หาเฮาได้
ที่ใส่มีดเราใส่มัน
มีดพุ้น ตาลาวไปปาดลำอยู่พุ้น เอากอนั่นก็เหลือกินอีกละ เออ ไปจังซี่ล่ะจั่งบ่เหี่ยว โอ้ย ให้ดึงซ่อยปะ ได้แล้วนะ
เมื่อกี้เจ้าก็เจ้าจะไปไกล
โอ้ เจ้าสิเซาะบ่
แม่น เจ้าไปบ่ให้มันหงายหลังนะ
มีส่วนร่วมเด้อ
นี่ มีส่วนร่วมมันดีแล้ว ทำอะไรกิจกันร่วมกัน เฮ็ดหยังต้องมีกิจกรรม เนี่ย ว่าเดี๋ยวเพราะว่าเจ้าไป เจ้าสิปาดที่เอาดินออกไปเลยนะ
ว่าแล้วเอาดินงามไปแผ่ใส่ของข่อยนำนะ
มันนั่นเด้ มันสิง่าย มัน
เบาบ่บัดนี้ เอานี่ออก เออ โจมขึ้นแล้วบัด
เนี่ย เลย เลย สูงๆ เลย
เอา เจ้าสิแบกบ่ โอ้ย วานสิได้หามได้แบกโจมซ่อยซื่อหวา
เออ นี่ล่ะส่วนร่วมเนาะ
เปิดฝาท้ายให้ลาวแหน่ กอละ 500 วิดวิด ไปแผ่อยู่บ้านเฮาพุ้นละบัด
แผ่พุ้นละ
ไปแผ่อยู่อุดร อันนี้มาเอาอยู่หนองบัวลำภู บ้านหยังก่อตา
บ้านห้วยจวด ตำบล
ครับ ไปแล้ว
เฮ้ย ขอบคุณเด้อคุณน่ะ ยายแล้วของใจแล้วสิมา อย่ามาเด้อแม่ยายเด้อ
กอที่สอง
เงินล้านเงินแสน
กอนี้ 600
ครับ ดินเศรษฐีเนาะ
ถ้าจะส่งออนไลน์สิได้เท่าใดก่อน
กอนี้ประมาณอยู่ 1,500
กอเนี่ยนะ
แม่น มองด้วยตา 1,500
กองใหญ่กองน้อย
โอ้ เราซ้ำซองแล้ว เจ้าได้เลี้ยงตั๊กแตนบ่บัดนี้
เลี้ยง
เลี้ยงอยู่ ยังบ่
นั่นสั่งยัง
ยังอยู่บ่
ยังเท่าเดี๋ยวนี้
ทั้งตัวน้อย ทั้งไข่ ทั้ง
โอ้ เอาผู้เดียวบ่ได้แม่นบ่นี่ ต้องหารสอง
เลี้ยง
มันมีลายมันอยู่ มันสิแตกเลย
ว่าลาวแข็งแรงกว่าเจ้านั่น
ว่าบ่ได้ให้น้องเขาอยู่แล้วหรอก
ข่อยซ่อยบ่นี่
บ่
ได้อยู่บ่ เออ เอาซั่น อันนี้มาเบิ่งด่างพันธุ์ยักษ์ อันนี้ด่างพันธุ์ยักษ์ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย งาม เฮ็ดเป็นระบบสปริงเกอร์ โอ้ ซ้ำไว้
เนี่ย ซ้ำไว้นี่ เนี่ยแหละนี่ อันนี้คือส้มซื่นน่ะนี่ สิเว้าสู่ฟัง ป่านี่เขาจองไว้หมดแล้วนี่ 60 เปอร์เซ็นต์ ข่อยเลย
จอง หมายถึงเพิ่นอย่ามาขุดเอาคือพวกนึงนี่บ่
ข่อยต้องขุดให้ แต่ว่าเขาจอง บัดทีนี้ข่อยสิได้ขุดออกให้เขา แล้วข่อยมีแผนว่าข่อยสิเอาตัวนี้ไปสุบลงดินเลย
ซ้ำไว้
เออ นี่เลือกเอาเลย ถุงใดก็ได้ บ่จำเป็นต้องทางนั้น
บ่ได้
นะบัง คันเจ้าขุดหลุมได้คือกล้วยนี่ ข่อยสิบอก เนี่ย นิสัยเดียวกันกับกล้วยเลย
เฮาบ่ฮองพื้นก็ได้แม่นบ่
ฮองดี
ฮองดีแม่นบ่
ขอบคุณค่ะ เขาฮากใหญ่แล้วก็หากินเก่งเพิ่นนี่ คือกล้วย นิสัยกล้วยแบบใด เจ้าปลูกกล้วยแบบใด เจ้าปลูกมันแบบนั้น เจ้าสิได้ดี
ไป
ไป
ตัวนั้นพี่ อันนี้ของแถม แล้วแถม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ทิดยาวปลูกแล้วสิงามหรือบ่งามก็สิมารีวิวสู่พี่น้องเบิ่งอีกครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ